สวัสดีครับ สอนใช้ iPhone ง่ายนิดเดียววันนี้ เราไปดูวิธีง่ายๆในการบล็อกสาย ไม่ชอบเบอร์ไหน ไม่อยากให้เจ้าหนี้หรือแฟนเก่าโทรมา หรือมีใครโรคจิตโทรมาหาอยู่เรื่อย บล็อกได้เลย ง่ายสุดๆ วิธีบล็อกก็ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องลงแอปอะไรเพิ่มเติมครับ แค่เปิดแอปโทรศัพท์ ในหน้าแสดงรายชื่อผู้โทร แตะเครื่องหมายตกใจทางด้านขวาของเบอร์ที่จะบล็อก ในหน้าจอแสดงรายละเอียดผู้โทร เลื่อนลงไปด้านล่าง แล้วแตะปิดกั้นสายผู้โทรนี้ ในข้อความถามยืนยัน แตะปิดกั้นรายชื่อ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เบอร์นี้โทรมาหาเราไม่ได้แล้ว หายห่วง ถ้าเปลี่ยนใจจะยกเลิกการบล็อก ก็ให้ทำตามขั้นตอนเดียวกันนี้ แล้วเลือก เลิกปิดกั้นสายผู้โทรนี้ เรายังสามารถเปิดดูรายชื่อหมายเลขต่างๆที่เราบล็อกเอาไว้ ทำให้เราตรวจดูหรือยกเลิกการบล็อกได้ง่ายๆด้วยครับ ด้วยการแตะไอคอนการตั้งค่ารูปเฟืองสีเทา ในรายการตั้งค่าเลื่อนลงไปด้านล่าง แล้วแตะโทรศัพท์ จากนั้นแตะการปิดกั้นสายโทรและข้อมูลระบุ หมายเลขทั้งหมดที่เราบล็อกไว้จะแสดงขึ้นมาทันทีครับ ถ้าต้องการยกเลิกการบล็อกหมายเลขใดๆ ให้แตะคำสั่งแก้ไข แตะเครื่องหมายลบหน้าหมายเลข แล้วแตะเลิกปิดกั้น เพื่อยกเลิกการบล็อก เมื่อยกเลิกหมายเลขการบล็อกครบแล้วให้แตะเสร็จสิ้น ด้วยวิธีง่ายๆนี้เราก็สามารถบล็อกสายหมายเลขโทรศัพท์ที่ไม่ต้องการรับได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมคลิกติดตามเพื่อชมเนื้อหาใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณใช้งาน iPhone ได้คุ้มค่ายิ่งขึ้น และพบกันใหม่กับสอนใช้ iPhone ง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ